ไฟเย็นพบประชาชน
สวัสดีพี่สมศักดิ์สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
อ๋อ
ได้ยินไหมพี่ได้ยินไหม
โอ้ยแล้วครั้งแรกแล้วเนี่ยได้ยินเสียง
เดี๋ยวนะฮะผมไม่เคย
หัดไว้ครับหัด
แล้ววันหลังจะเขตจะชินไปเอง
เอาวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรพี่สมศักดิ์
วันนี้เห็นอาจารย์โพสต์รัวๆเลยไม่รู้ไปของขึ้นอะไรมาครับ
ใช่คือผมเห็น หนึ่งก็คือเห็นคุณสนามหลวงเนี่ย เขียนกับผมโดยพูดแล้วก็ผมเขียนหลายครั้งมันไม่สะดวกนะเห็นคุณเองก็อ่านไม่สะดวก
ใช่ครับเขาฟีดหน้าแชทบอกมันไปไวมากครับผมเลยอ่านไม่ทัน
ใช่ใช่อีกอันหนึ่งก็คือว่า <coughs> วันนี้ผมโพสต์หลายกระทู้นะ
ครับ
ก็
ครับผม
อยากชวนให้คนฟังเนี่ยลองไปอ่านดูรวมทั้งคุณสนามหลวงด้วยคือ
นี่ ครับ
โอ้ครับ
นี่โทษทีผมไม่ได้จะมาพูดแต่คุณสนามหลวงนะฮะ
เดี๋ยวยังไงนะ
เขาบอกว่าไม่ได้มาแซวลุง
ไม่ได้มาแซวไม่ได้มาแซว
ไม่เป็นไร
โฆษณาครับ
เด็กแถวนี้มันก็แซวผมทุกคนเนี่ย
เอาคำๆพี่คำๆเข้าใจกันครับ
เอาว่าต่อครับว่า
มีประเด็นอะไรหลักๆที่คิดว่าพูดดีกว่าให้ผมมานั่งอ่านไหมครับที่ว่า
มันมีทั้งหมด ประมาณ 3-4 กระทู้นะฮะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะฮะ
เชิญครับพี่
ได้ครับก็เดี๋ยว
ประเด็นแรกเนี่ยคือไม่ต้องคุณจอไม่ต้องอ่านเองนะครับคือผมคิดว่าอ่านออกอากาศเนี่ย คือภาษาเขียนกับภาษาพูดเนี่ย
มันคนละใจความกันผมเข้าใจใช่ผมก็เลยต้องพยายามให้อาจารย์เข้ามาติดต่อในรายการ
พี่ลองเดินหามุมดีๆดิพี่ใช้ Wi-Fi หรือเปล่าหาเดินหามุมดีๆดิเสียงมันออกเป็นหุ่นยนต์
เสียงผมอยู่ป่ะ
ได้ยิน
ชัดแต่มันออก
แต่มันเป็นหุ่นยนต์นะครับ
พี่ลองหาย้ายมุมไปเรื่อยๆดิ
มันจะมีมุม
มันจะมีมุมองศาที่มันชัดๆ
แต่ว่าชัดเจนอยู่
แต่คุยได้เรื่อยๆครับ
คือผมเนี่ยต้องออกตัวนิดนึงเนี่ยผมชอบที่จะเขียนมากกว่าพูดนะเพราะว่าผมรู้ว่าคนเสื้อแดงส่วนใหญ่เนี่ยชอบฟังคลิปมากกว่าอ่านหนังสือ
ครับ
คือแต่การอ่านเนี่ย มันมีประโยชน์อยู่นิดนึงนะฮะคือว่าที่ต่างกับการฟังเนี่ยคือการอ่านอีกแล้วมันเวลาให้คุณต้องคิดอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
มีเวลา
ที่เวลาคุณพูดเนี่ยประโยคมันผ่านไปแล้วประโยคนึงอะไรเงี้ย ในขณะที่ถ้าคุณอ่านเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการคิดมันหน่อยโอเคสมัยนี้พอดูโซเชียลเนี่ยมันน่าจะดูแบบเร็วๆเร็วๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งมันเป็นจุดอ่อน
ครับ
แต่อย่างน้อยอันนึงที่ผมตลอดมาผมไม่ทำคลิปเนี่ยทั้งที่คนยุให้ทำเยอะเนี่ย เพราะผมรู้สึกว่า รูปแบบการอ่านเนี่ยมันอย่างน้อยมันทำให้คนใช้เวลาในการคิดมากขึ้นนะซึ่งผมรู้ว่ามันไม่ popular โดยเฉพาะกับชาวบ้านทั่วไปเท่าไหร่
ครับ
โอเคทีนี้ประเด็นที่ผมโพสต์ติดต่อกันอาจจะ 4-5 กระทู้เมื่อสักครู่นี้มันสรุปเป็นอย่างนี้นะฮะ ประเด็นแรกคือผมเสนอไอเดียที่ว่า ถ้า จะล้มทหารได้เนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่าการเมืองไทยมันไม่เปลี่ยนจากภาวะที่มีสองพรรคใหญ่แบบปัจจุบันนะฮะ
ครับ
มีประชาธิปัตย์มีเพื่อไทยเนี่ยคือหมายว่ามันยังไงก็ยังเป็นอย่างนี้ในอนาคตอันใกล้ที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
ถ้าจะล้มอำนาจทหารได้เนี่ย สองพรรคเนี่ยต้องร่วมมือกัน
หมายถึงพรรคใหญ่ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพื่อไทยประชาธิปัตย์นี่ไม่ได้หมายถึงตัวพรรคอย่างเดียวนะฮะแต่มวลชนของทั้งสองฝ่ายด้วย
อ๋อ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยเนี่ย เรื่องประชามติรัฐธรรมนูญทุกวันเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ผมประชาธิปัตย์มาประกาศว่าจะ ไม่รับแน่ๆใช่ไหมฮะเห็นไปเดินสายด้วยเนี่ย
ฮะ
ประยุทธ์เนี่ยเกิดไม่อยากจะทำประชามติขึ้นมาทันทีเลยแล้วฝ่ายที่รณรงค์โนเนี่ย ค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นเลยว่าโอกาสที่จะคว่ำเนี่ยเป็นไปได้ใช่ไหมครับคือพูดง่ายแม้กระทั่งเรื่องประชามติรัฐธรรมนูญที่เป็นเรื่องเล็กมากนะถ้าเทียบกับเรื่องการล้มระบอบทหารทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ลำพังเพื่อไทยเองเนี่ย อาศัยกำลังของตัวเองเนี่ยยังแทบจะทำไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะ ทีนี้ลองคิดดูว่าถ้าต้องการล้มระบอบทหารทั้งระบอบเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าการเมืองยังเป็นสองพรรคอย่างนี้นะที่จะไม่อาศัยกำลังทั้งสองฝ่าย
ครับ
คือผมมีรายละเอียดให้ผลเยอะในสองกระทู้นะฮะเช่นผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าเอาเข้าจริงแล้วเสียงข้างมากของเพื่อไทยเนี่ยมันพอสำหรับชนะเลือกตั้งเฉยๆนะฮะระหว่าง 15 ถึง 17 ล้านนี่พีคสุด แต่มันไม่พอสำหรับสร้างระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาซึ่ง มั่นคงถาวรและเป็นที่ยอมรับทั่วไปได้
ที่ไม่โดนทหารแทรกแซงใช่ไหมครับ
นะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ คุยกันได้ยาวเลยแล้วผมยังวิจารณ์ด้วยซ้ำว่าในหมู่คนเสื้อแดงเนี่ย มักจะมีโมเดลที่ผมเรียกว่าเป็นโมเดลยึดอำนาจ
ฮะ
คือคิดว่า มันสามารถเปลี่ยนระบอบนะฮะที่ใช้คำนี้กันเยอะๆเนี่ยด้วยการที่ ถ้าแบบสุรชัยคือเอามวลชนลุกขึ้นสู้ยึดอำนาจ
ครับ
แบบชูพงศ์ก็คือเอาทหาร ไปยึดอะไรเงี้ย
ครับ
ในความเห็นผมนะฮะ สังคมการเมืองในสมัยศตวรรษที่21เนี่ยโมเดลแบบนี้มันไม่ work คือคุณจะสร้างระบอบประชาธิปไตยรัฐสภาที่มั่นคงที่แข็งจริงเนี่ยคุณต้องได้รับการยอมรับ จากเรียกว่าจากแค่ทั้งสังคมอ่ะ
ครับ
80-90% ขึ้นไปซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ ลำพังเพื่อไทยเองจะทำแบบนี้ได้ถ้ายังเป็นการเมืองของพรรคอย่างนี้ แล้วผมได้พูดเสนอด้วยซ้ำว่า ไอ้ภาวะที่เรียกว่าแตกเป็นสองขั้วหรือฝรั่งที่เรียกว่า polarization เนี่ยเป็นภาวะที่มันถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันได้ประโยชน์กับคสช.
ฮะ
ไอ้ที่เสื้อแดงชอบนิยมด่าสลิ่มอะไรเงี้ยด่าบางทีหลังๆนี่ก็ด่าเลอะเทอะไปถึงแบบชาวบ้านที่เคยสนับสนุนกบสอะไรเงี้ย
ครับ
ทั้งหมดนี่มันได้ประโยชน์กับคสช.กับระบบทหารน่ะ
อ๋อเขายิ่งอยู่ยาวได้ใช่ไหม
ไอ้ แล้ว ไอ้นี่คือประเด็นเลยคือมันมีรายละเอียดเยอะนะผมยังอยากเชิญให้คุณหรือว่าผู้ฟังเนี่ยลองมาอ่านดูนะ
ครับ
แต่แล้วประเด็นนึงที่ผมเสนอต่อมาว่าการที่คุณจะทำการตกลงกันได้เนี่ยระหว่างสองข้างเนี่ยที่เป็นพรรคพลเรือนเนี่ย
ครับ
มันหมายความว่าคุณต้องมีการเจรจาคุณต้องมีการยื่นหมูยื่นแมว ต้องมีการเปลี่ยนทั้งสองฝ่าย นะฮะผมก็บอกว่าประชาธิปัตย์ไม่ต้องเปลี่ยนในการ โหนทหารโหนเจ้าอย่างนี้เป็นต้นนะฮะในขณะที่เพื่อไทยก็ต้องเปลี่ยนจากสิ่งผมเรียกเป็นบริษัทชินวัตรการเมืองจำกัด
ฮะ
คือตราบใดที่ทั้งสองฝ่ายไม่เปลี่ยนเนี่ย มันก็ไม่มีทางเกิดความร่วมมือกันได้นะฮะ ประเด็นต่อมาในอีกกระทู้เนี่ยผมได้เสนอให้เห็นว่า มันมีปัญหาในเชิงโครงสร้างบางอย่างเกี่ยวกับระบบ การเมืองแบบรัฐสภาที่คือคนเสื้อแดงเนี่ยมันคิดภาพในแง่ที่ว่า อยากให้กลับไปสู่ก่อนปี 49 ใช่ไหมก็คือเพื่อไทยทักษิณเนี่ยเป็นเสียงข้างมากเด็ดขาด
ครับ ก่อนรัฐประหารครั้งแรก
เอาเข้าจริงๆเนี่ยสิ่งที่ผมเสนอคือว่า ความที่ว่ากลุ่มทุนเนี่ยแล้วคุณทักษิณเนี่ยเป็นกลุ่มทุนแน่ๆ
ครับ
เป็นผู้เป็นรัฐบาลหรือเป็นอำนาจรัฐเองเนี่ยมันเป็นปัญหาสำหรับระบบรัฐสภาจริงๆคือถ้าคุณดูเปรียบเทียบระบบรัฐสภาของประเทศตะวันตกเนี่ยทุกประเทศเลยก็ว่าได้นะฮะ มันไม่มีประเทศไหนที่ให้กลุ่มทุนเนี่ยเป็นรัฐบาลเอง แล้วผมพูดให้คนเสื้อแดงเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะปัญหาของสถาบันกษัตริย์ที่ผ่านมาโดยตลอดเนี่ยที่ผมชี้มาเป็น10
อืม
ปีแล้วเนี่ย
ครับ
ก็คือปัญหานี้เลยเนี่ย คือสถาบันกษัตริย์เนี่ยจริงๆคือกลุ่มทุนกลุ่มนึงเนี่ยคือกลุ่มทุนทรัพย์สิน
ส่วนพระมหากษัตริย์
ทีนี้ในระบอบประชาธิปไตยรัฐสภาสมัยใหม่เนี่ยกลุ่มทุนเนี่ยไม่ควรจะบุคลากรของกลุ่มทุนเนี่ยไม่ควรเข้าไปมีอำนาจรัฐโดยตรง
ครับ
ปัญหาของสถาบันกษัตริย์ที่สำคัญมากนี่คืออันนี้เลยไง
ครับ
ทีนี้ในทางกลับกันเนี่ยคุณทักษิณเองก็เป็นกลุ่มทุนเหมือนกันเนี่ย
ฮะ
แล้วปัญหาของรัฐบาลทักษิณในอดีตที่ผ่านมาโดยตลอดเนี่ย ต่อให้เราไม่ยอมรับซึ่งผมไม่ยอมรับอยู่แล้วนะไอ้เรื่องคตสอะไรตรวจสอบไอ้เรื่องไอ้เอ็กซิมแบงก์ไอ้เรื่องทำสัญญากับพม่าเรื่องไอ้นี่ไม่ใช่
ครับ
อันนี้เราไม่ยอมรับในแง่ว่ามันการตรวจสอบนั้นมันมาจากไม่ชอบธรรมใช่ไหม
ที่มาไม่ชอบธรรมครับใช่ใช่
ใช่แต่ว่าถ้าพูดกันในทางหลักการจริงๆถึงเรื่องโครงสร้างระบบรัฐสภาจริงๆเนี่ย ปัญหาที่กลุ่มทุนเนี่ยเข้าไปเป็นรัฐบาลเองแบบคุณทักษิณเนี่ยไอ้นี่เป็นปัญหานะฮะเป็นปัญหาใหญ่ด้วย แล้วผมก็ยังชี้ให้เห็นด้วยว่าการที่ เรามีระบบรัฐสภาที่เราเรียกแบบอังกฤษเนี่ย ในทางโครงสร้างมันมีปัญหาในการควบคุมตรวจสอบถ่วงดุลจริงๆคือพูดแบบง่ายๆเลยนะ
ถ่วงดุลลำบาก
เสียงข้างมากของสภาเนี่ยมันคือคนที่เลือกรัฐบาลใช่ไหมฮะ
ฮะ
นี่ในทางเป็นจริงเนี่ยสภามันจะตรวจสอบหรือยับยั้งรัฐบาลได้มันทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะเป็นเสียงข้างมากนะใช่ไหมฮะในบางประเทศเขาแก้ปัญหานี้ด้วยการมีสภาสูงเช่นอังกฤษหรืออะไรพวกนี้เนี่ยออสเตรเลียอะไรพวกนี้
ไม่ได้
แต่ความจริงว่าสมัยคุณทักษิณยังนั่งเต็มที่เนี่ยแม้กระทั่งสมัยยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ
คุณทักษิณเนี่ยคุมสภาสูงได้ และนี่เป็นปัญหาจริงๆเรื่องการตรวจสอบ ใช่ไหมฮะในประเทศบางประเทศอย่างเยอรมันเนี่ยเขาเลยแก้ปัญหาด้วยเอาองค์กรซึ่งอยู่นอกสภาไปเลยคือให้ศาลรัฐธรรมนูญมาตรวจสอบ
ครับ
ทีนี้ศาลรัฐธรรมนูญในประเทศเราคุณก็เห็นว่ามีปัญหาแน่ๆตุลาการพิวัตรจะครบรอบ10 ปีในวันพรุ่งนี้เนี่ย
ครับ
อันนี้มีปัญหาแน่ๆเพราะฉะนั้น แต่คำถามว่าถ้าไม่เอาตุลาการพิวัตรหรือไม่เอาศาลรัฐธรรมนูญแบบที่เรามีใน10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้ระบอบสภาอย่างรัฐธรรมนูญ40ก็ดีหรือ ระบอบสภาแบบที่คนเสื้อแดงมีภาพเนี่ยว่าให้ทักษิณมีเสียงข้างมากแล้วไปยึดสภาเนี่ย มันมีปัญหาจริงๆตั้งแต่ปัญหาเรื่องที่ว่าความเป็นกลุ่มทุนของคุณทักษิณแล้วก็ปัญหาเรื่องการตรวจสอบควบคุมจริงๆ
ครับ
ไม่อยากจะพูดว่ากรณีเหมาเข่งเนี่ยเป็นปัญหาที่เห็นได้ชัดหรือว่านี่ถ้าพูดภาษาอังกฤษนะคือเพื่อไทยเนี่ย abuse majority power คือใช้อำนาจเสียงข้างมากอย่างผิดรัฐธรรมนูญด้วย
ฮะ
ไม่ได้เห็นได้ชัดหรือว่านี่ผิดนะฮะทีนี้โดยโครงสร้างนี่มันมีปัญหาจริงๆสุดท้ายนะฮะในอีกกระทู้หนึ่งผมเสนอประเด็นเรื่องทางเลือกที่3
ครับ
นะฮะเรื่องนี้ต้องคุยกันอีกยาวแต่ว่าข้อเสนอผมคือว่าถ้าใครที่ซีเรียสเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยต้องการเห็นประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศประชาธิปไตยที่เสรีที่มีระบอบประชาธิปไตยที่มั่นคงและควบคุมรัฐได้เนี่ย
ครับ
จะต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้คือพยายามที่จะสร้างทางเลือกใหม่ที่ไม่ใช่สองทางเลือกที่มีอยู่ปัจจุบัน อันนี้ไม่ได้แปลว่าทางเลือกใหม่เนี่ยหรือพูดง่ายๆพรรคการเมืองที่สามเนี่ย จะต้องไม่ร่วมมือกับเพื่อไทยเลยไม่ผมบอกว่า จริงๆแล้วไม่ใช่เพียงแต่ร่วมมือกับเพื่อไทยได้ภายใต้เงื่อนไขที่ถูกต้องนะร่วมมือกับประชาธิปัตย์ได้ด้วยในเงื่อนไขที่ถูกต้องร่วมมือกับใครก็ได้
ในเงื่อนไขที่ถูกหลักการ
ที่ต้องการ สถาปนาระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้องที่ว่านี้ ลองไปอ่านดูนะฮะมันมีรายละเอียดเยอะมากซึ่งผมไม่ มีเวลาอธิบายแล้วจริงแล้วมันก็เขียนยาวนะฮะ
ครับ ฮะ
โอเคผมมีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังแค่นี้ผมออกตัวนิดนึงผมไม่แน่ผมจะอยู่ได้ตลอดด้วยนะหนึ่งอินเทอร์เน็ตผมนี่บางทีก็มีปัญหาแล้วก็
ครับครับ
พอดีช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมยุ่งเวลาเนี้ยที่ผ่านมาบางทีผมก็ไม่ได้ฟังรายการคุณตลอดทั้งรายการหรอกแบบเข้ามาแล้วก็ออกเข้ามาแล้วก็ออก
ครับ ครับ โอ้ยก็ยินดีมากไม่ได้ฟังเสียงอาจารย์ผ่านรูปแบบนี้นานแล้วครับ นานๆจะออกเสียงอาจารย์
บอกแล้ว ผมชอบเขียนมากกว่าชอบพูดแบบ
ครับแต่ปัญหาคือเดี๋ยวนี้เขาชอบฟังสมมติอาจารย์ฟังเพลงก็ไปนั่งอ่านเขียนยังมันก็ฟังไม่รู้ไอ้นี่สิอาจารย์
ไม่ใช่พี่ คือเขาแค่ได้ยิน
ก็ต้องพูดใช่ไหมล่ะ
เสียงพูดพี่เขาก็ดีใจแล้วแฟนคลับพี่เยอะแยะ
ครับ แต่ตอนนี้อาจารย์สุขภาพดีอยู่ใช่ไหมครับก็รายงาน
ครับก็โอเคครับก็เรื่อยๆก็อากาศหนาวนิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคครับ
ครับ
ยังมีแรงปะทะสนามหลวงไปอีกนานนะ
ก็เดี๋ยว
โอเคเชิญคุณสนามหลวงตามสบายฮะผม
โอเค
นี่
นี่
ใหญ่ๆผม
ขอบคุณครับพี่สมศักดิ์ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
ก่อนอื่นข้าพเจ้า
เปิดไมค์หรือยัง
เปิดไมค์หรือยัง
เปิดไปหรือยังคุณหลวง
คุณสนามหลวง
โอเค
ไอ้ธงแดงมาปิดไมค์เมื่อไหร่
ไปโทษหมาอีกเอ๊ะลุงนี่
<laughs> อีกแล้วนะ ครับ
ตายไปแล้วไม่รู้จะไปที่
<laughs>
ก่อนอื่นข้าพเจ้าต้องขอขอบพระทัย
ขอบคุณก็พอครับไม่ใช่เจ้า
อาจารย์ดร.สมศักดิ์ เจียมสกุลเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรตินะ มาชี้แนะ
ในรอบกี่เดือนเลยไม่รู้ โอ้ในรอบ
คิดว่าชาตินี้จะไม่เจอกันซะแล้ว
เอาก็เคยเจอกันตอนที่6 ตุลาหรือเปล่าครับ
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอครับ
เอานึกว่าลุงสนามหลวงอยู่ในแถวแถวสนามหลวงตอน6 ตุลา
ผมเข้าป่าสมศักดิ์เข้าคุก
อ้าว
สมศักดิ์เข้าคุกอยู่กับสุธรรมตอนนั้นสนั่นยังไม่ตายนะสนั่นมีรถปิกอัพเก่าๆแล้วมาตอนหลังเล่นการเมืองมีบ้าน3หลังรวยชิบหายกินไวน์ขวดเป็นแสนเลี้ยงฟาร์มนกกระจอกเทศถึงมันนะ
สนักกระจรประสาท เอาเขาติดคุกด้วยกันเหรอครับหรือยังไง
มันโกงมาทั้งนั้นแหละสนั่นเลย พอๆกับปัญหานี่แหละแต่มันก็
เอาใจล้มลง
ปัญหาเขาดีก็ทำให้สุพรรณบุรีเจริญ นะ ไอ้ที่อาจารย์สมศักดิ์พูดมันก็เป็นความเห็นนะครับ ซึ่งผมบอกตรงๆนะ ผมไม่เห็นด้วยเลยแม้แต่ข้อเดียว
นั่นละ
นะ
ทำไมล่ะครับ
ให้สองพรรคใหญ่มาจับมือกันคุณสมศักดิ์คุณก็รู้ไอ้ ประวัติศาสตร์ที่เพิ่งสร้างของคุณนะ ประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่เกิดขึ้นมาเนี่ย
จาก
เป็นพรรคบลูบัตนะครับคึกฤทธิ์ปราโมชเสนีปราโมชคงอภัยวงศ์เนี่ย เขาตั้งขึ้นมาเพื่อแก้แค้นคณะราษฎรโดยเฉพาะเนี่ย ประชาธิปัตย์เขาตั้งขึ้นมาเขาตั้งวันที่เท่าไหร่6 เมษายนวันอัปรีเอ้ยวันจักรี
เฮ้ย ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ตั้งขึ้นมาวันจักรีอ่ะ เขาประกาศเขาชัดเจนครับ
ว่าจงรักภักดี
แม้แต่ว่าเขาอยู่ในคุกเขายังมีบลูบัตรเลย สมัยนู้นน่ะไอ้ประเภทว่าเราเป็นคนดีเสนีปราโมชใช้นามปากกาว่ามาแรงวี บอกว่าพระอรหันต์5 รูปไปโบสถ์กระโจน500เนี่ยพระอรหันต์ก็แพ้ ไอ้คำว่าอย่าให้คนไม่ดีปกครองเนี่ย อันเนี้ยคือ ปรัชญาของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ตอแหลว่าสัตว์จังเวเอาตาวาจาคำพูดจริงว่ารอ9ยิงรอ8เป็นสิ่งไม่ตายมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะประชาธิปัตย์เองนะชื่อมันตอแหลอยู่แล้วว่าเป็นประชาธิปัตย์คือผู้ที่ ฝักใฝ่ในระบอบประชาธิปไตยครับ คนที่รักประชาธิปไตยเดโมแครตก็คือ democracy lover คนที่หลงรักในประชาธิปไตยถึงเรียกว่าประชาธิปัตย์
ครับ
แต่มันไม่ใช่มันเป็นพวกที่หลงรักเผด็จการหลงรักพระราชาเนี่ย มึงเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคราชาธิปัตย์เถอะวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้แล้วมีครั้งหนึ่งที่พยายามปรับตัวให้ดีขึ้นนะ กระแสสังคมนิยมมาแรงเนี่ย2519ใช่ไหม เสนีปราโมชสังคมนิยมอ่อนๆ
อืม
กลายเป็นฤาษีเลี้ยงลิงครับกลายเป็นว่าประชาธิปัตย์มีคอมมิวนิสต์ 3-4 คน หนึ่งในนั้นคือชวนหลีกภัยเป็นคอมมิวนิสต์
ชวนหลีกภัยนี่นะเป็นคอมมิวนิสต์
พี่น้อง ประเภทอะไรเย็นลมป่าเย็นลมว่าวแล้วมันนะ ชวนหลีกภัยคิดจะหนีเข้าป่า วิราชสิกพงศ์เป็นคอมมิวนิสต์
ครับ
อะไรว่าดำรงรัฐพิพัฒน์เป็นคอมมิวนิสต์
ครับ
สุรินทร์มาศสถิตเป็นคอมมิวนิสต์ คนที่ด่าคือใครครับสมัครสุนทรเวชที่เสื้อแดงเชียร์อยู่ในตอนนั้นโคตรจะขวาเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์นะ มันเปลี่ยนไม่ได้มันถึงได้ทำไมอภิสิทธิ์ได้เป็นนายกได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วไม่ยอมออกเพราะว่ากษัตริย์พิพลเขาชอบอภิสิทธิ์ อภิสิทธิ์เขารู้ครับว่าประเทศนี้เนี่ย มันเป็นราชอาณาจักรครับ แล้วทหารทั้งหลายแหล่เนี่ยนะมันอยู่ได้เพราะมันอ้างกษัตริย์ คุณสมศักดิ์บอกว่าสองพรรคใหญ่จับมือกันซึ่ง impossible ล้มทหารก็เป็นไปไม่ได้เพราะกษัตริย์ มันคุมทหารมันคุมพรรคประชาธิปัตย์มันคุมศาลคุณสมศักดิ์
เดี๋ยว
ไม่รู้เป็นคนนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวอย่างนี้ครับ
พี่สมศักดิ์เขาจะบอกว่าผมจะขอโทรเข้ามาดีเบตตรงนี้อีกรอบได้ไหม
อย่างนี้พี่ เขาบอกว่าเดี๋ยว ครับ
ได้
โอเคครับ
เชิญ
ทีละผมจะพูดให้มันจบกระบวน
มาเฉพาะส่วนตรงที่
เฉพาะส่วนนี้แหละ
เฉพาะส่วนตรงนี้ผมจะไม่พูดอย่างอื่นไง
ตรงนี้
ใช่เอาประเด็น
โอเค
ผมจะพูด
ก็
สองพรรคประเด็นสองพรรคนี่แหละ
เรื่องนี้
ครับแต่
ประเด็นกลไกอำนาจรัฐเนี่ยนะ
ครับ
กลไกอำนาจรัฐมันมีทหารซึ่งบุรพาพยัคฆ์วงเทวันเนี่ยมันคุมหมดแล้ว มันถึงต้องมาวิเคราะห์ว่าทำไมโยกย้ายกันที่เป็นแผงๆเนี่ยนะทำไมมันถึงจัดตั้ง ภูมิพลเขาได้ข้อสรุปตั้งแต่สมัยธนิกวิเชียรที่โดนเกณฑ์ตัดล้มแล้ว
มาแล้วพี่สมศักดิ์โทรเข้ามาละ
เอาประเด็นเมื่อกี้นะครับที่ว่าเรื่องของ
เอาประเด็นเมื่อกี้นะ
เอาประเด็นนี้ก็ได้ที่จริงการ
ตั้งประชาธิปัตย์มาอย่างไร
ฮัลโหล
อธิบายมันค่อนข้างยาวเอาเชิญ
สวัสดีครับอีกรอบ
เอา
ครับเชิญครับ
ประเด็นสองพรรคใหญ่พี่ประเด็นสองพรรคใหญ่เลยฮะ
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
เชิญครับเชิญครับได้ยินแล้วครับ
ครับได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับอาจารย์
ตั้งแต่สมัยธนิกวิเชียรที่โดนเกณฑ์
พี่ต้องฟังจากโทรศัพท์
ต้องฟังจากโทรศัพท์ครับ
อย่าไปฟัง
หรี่เสียงข้างใน YouTube ครับ
อย่าไปฟัง YouTube อย่าไปฟัง YouTube
โอเค เมื่อกี้ผมเขียนไปใน ซีบอกนิดนึงนะฮะลองอ่าน
ซีบอกเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
อาจารย์ลดเสียงใน YouTube ก่อนครับ
ปัญหาว่า
พี่ปิดเสียงใน YouTube ก่อน
โอเคปัญหาว่า
ครับ
ประชาธิปัตย์เกิดมายังไงนี่ผมรู้ดีคุณสนามหลวงไม่ต้องพูดครับแต่ว่า ตรงนี้ที่เป็นปัญหามากในหมู่คนเสื้อแดงนะฮะก็คือว่าเวลาพูดถึงพรรคการเมือง คือเอาเข้าจริงเนี่ยไม่ได้รู้ประวัติศาสตร์ความเป็นจริง ความเปลี่ยนแปลงต่างๆอย่างมากพอประชาธิปัตย์ตอนนี้โหนเจ้าผมก็รู้นะฮะ
ครับ
แต่พรรคการเมืองสมัยใหม่เนี่ย มันมีเขาเรียกที่เขาเรียกพลวัตหรือมีพัฒนาการอะไรของมันเองนี่แหละของมันเองเอาง่ายๆอย่างตอนนี้ประชาธิปัตย์ออกมาคัดค้าน รัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วที่ผมอย่างที่ผมชี้เห็นว่า ลำพังเพื่อไทยเองเนี่ย ยังจะคว่ำอันนี้ไม่ได้แน่เลยเนี่ยตอนนี้ที่คว่ำได้ ถ้าเป็นแบบนี้คว่ำได้ชัวร์ที่เพราะอะไรเพราะประชาธิปัตย์ไม่เอารัฐธรรมนูญใช่ไหมไอ้ข่าวรัฐธรรมนูญประวัติศาสตร์มันเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้กลับไปที่แบบนั้นนิดนึงนะฮะ
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องพรรคการเมืองนะอันนี้ที่ผมไม่เห็นด้วยกับคุณสนามหลวงแล้วพยายามชี้เห็นมาตลอดว่าคุณสนามหลวงนี่จริงๆไม่ได้สู้เพื่อไทยหรอกแต่สู้เพื่อเชียร์เพื่อไทยทักษิณ
ครับ
สมัยปี 2535 เนี่ยสมัยรสช.เนี่ย นักการเมืองค่ายคุณทักษิณรวมทั้งคุณทักษิณเองด้วยคุณสมัครคุณทักษิณคุณเฉลิมทั้งหลายแหล่เนี่ยอยู่ข้างรสช.
ครับ
ในขณะที่ประชาธิปัตย์เนี่ยเขาอยู่ข้างคัดค้านรสช.
อืม
เพราะนั้นจะบอกว่าโอ้ยพรรคการเมืองนี่คือเป็นเทพพรรคการเมืองนี่เป็นมารเนี่ยพรรคทักษิณนี่เป็นเทพพรรคประชาธิปัตย์เป็นมารเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก นะฮะ หลายเรื่องอ่ะใช่ในความหมายที่ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยอิงทหารอิงเจ้านี่ใช่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ผมรู้ดีจะตายตอนที่เมื่อ2-3 ปีที่แล้วสุรัตน์เสนอว่าให้เลือกสุขุมพันธ์
ครับ
เพราะไม่อยากเอาทักษิณเนี่ยผมเนี่ยออกมาคัดค้านแล้วมีการดีเบตทางทีวีอย่างที่รู้กันอ่ะดีเบตทีวีครั้งนั้นมันเริ่มมาจากประเด็นเรื่องนี้เลยแหละ
ครับ ครับ
ที่บอกให้เสนอให้เลือกสุขุมพันธ์ผมบอกอย่าไปเลือกสุขุมพันธ์เนี่ยเพราะนั้นประเด็นเรื่องนี้ไม่ใช่ ว่าแต่เรื่องมันไม่ใช่ว่าขาวดำในความหมายว่าโอ้ทักษิณเป็นเทพ
ครับ
ทักษิณเป็นเทพแล้วก็ประชาธิปัตย์เป็นมารอะไรอย่างที่บอกมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ถ้าพูดกันตรงไปตรงมานะถ้าพูดความเลวเนี่ยมีความเลวด้วยกันทั้งคู่แหละ
เห็นด้วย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 พี่เห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วยฮะเห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
แล้วก็อย่างที่ผมเพิ่งพูดไปที่ชี้เห็นเลยเนี่ยปี53เนี่ยคุณทักษิณโตขึ้นมาในการก่อรสช.
เดี๋ยว
คุณเฉลิมคุณสมัคร
ไอ้ คุณสมศักดิ์ผมอนุญาตนิดนึงนะ
ครับ
คือไอ้ที่คุณพูดมาผมเถียงได้ทุก
ลุงสาม
wording นะ
โอ้โหอ้าว
ตั้งแต่รสชเนี่ยนะ
โอ้ไม่จริงหรอกคุณสนามหลวง
ทีนี้มันเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณพูดให้ตรงประเด็นว่าจะล้มทหารสองพรรคต้องจับมือกันพูดให้มันตรงประเด็น
สองพรรคจะจับมือกันได้ยังไง
อย่าไปพูดแล้วเธออย่างอื่นฟังแล้วรำคาญเว้ยพูดให้มันตรงๆ
เอ้ย
อย่าแตกประเด็นเอาตรงเนี้ย
เฮ้ย
พี่สมศักดิ์เชิญครับ
อ่ะ
ให้มันชัดๆ
ไม่จริงหรอกครับ
อาจารย์
มันจะ
อัน
สมศักดิ์เชิญ
จับมือยังไง
นี้กล้าท้าเลยนะ
ต่อครับ
เอา
ฮะ อันนี้กล้าท้าเลยไม่จริงหรอกที่คุณสนามหลวงเถียงผมได้ทุกคำไม่จริงหรอกคุณสนามหลวงเนี่
นี่
นี
ยบอกตรงๆ
่
ไม่ใช่ได้ทุกคำ
ว่าการยึดกุมข้อมูลประวัติศาสตร์เนี่ย
ได้ทุกสระด้วย
โอ้
นี
ย่
ได้ทุกวรรณยุกต์
ขนาดนั้น
มันจะไม่มีอะไร
ได้ทุกวรรณยุกต์
เออ
ไอ้จปร5
อ่อน
อ่ะ
จปร
มาก
เดี๋ยวอย่างนี้ผมต้องควบคุมการดี
7 ทะเลาะกันเรื่องอะไรคุณรู้ไหม
แล้วใช้วิธีพูด
เบตนิดนึง
ไม่คือเดี๋ยว
โฆษณาชวนเชื่อตลอดเวลาซึ่ง
ผมขออนุญาตนะคุณพูดให้มันตรงประเด็นว่าจะล้มทหารสองพรรคต้องจับมือกันพูดตรงนี้อย่าอื่นอย่าพูดรำคาญ พูดให้มันตรงๆเอ้า
เออ
พูดไปเลยพูด
เชิญพี่สมศักดิ์ครับ
อย่าพูดนอกเรื่อง
ข้อเสนอนี้เนี่ย ผมอธิบายไว้ในโพสต์แล้วนะว่า
ครับ
ใช่มันยากใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคำถามผมคือว่า โดยยกตัวอย่างกรณีง่ายเรื่องรัฐธรรมนูญนี่ให้เห็นเลยเนี่ย สมมุติว่าถ้ามันมีการเมืองใหญ่อย่างสองพรรคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
คุณจะล้มทหารยังไงถ้าไม่ใช่เพราะสองพรรคเนี่ยซึ่งเป็นพรรคพลเรือนแล้วในที่สุดแล้วเนี่ย ต้องอาศัยการขึ้นสู่อำนาจโดยผ่านการเลือกตั้งเหมือนกันเนี่ยอย่างประชาธิปัตย์เองเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยเขาก็ไม่เสนอมาถึงยุคปัจจุบันนะฮะอย่างโอเคอย่างนี่ตัวอย่างง่ายๆเรื่องที่คุณไม่รู้อดีตเราใช้อดีตอย่างแบบผิดๆนะ ถ้าเป็นเมื่อ 10-20 ปีแล้วเนี่ยประชาธิปัตย์ยินดีจะเสนอ ประวิตรหรือประยุทธ์ขึ้นเป็นนายกด้วยซ้ำแต่ปัจจุบันเนี่ยประชาธิปัตย์ทำไม่ได้ เพราะนี่มันเป็นพรรคการเมืองมวลชนซึ่งอาศัยฐานเสียงการเลือกตั้งเหมือนเครือไทยนั่นแหละ ใช่ไหมทีนี้ ถ้าในเมื่อทั้งสองพรรคนี้เนี่ยมีฐานเสียงหรือว่าในที่สุดแล้วการได้มาซึ่งอำนาจเนี่ยในที่สุดแล้วต้องมาได้ทางนี้เหมือนกันเนี่ย
ทางประชาชนเหมือนกัน
แล้วมีด้านที่ยังไงก็ไม่ต้องการให้อำนาจที่ไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเข้ามาเป็นอำนาจนำในรัฐบาลเนี่ย อันนี้แหละคือความเป็นไปได้ของฐานของความเป็นไปได้ของการที่ว่า จะร่วมมือกันใช่แต่ผมได้อธิบายให้ชัดเจนว่าการร่วมมือกันเนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ง่ายๆหรอก แต่คำถามผมคือว่าหนึ่งถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช่วิธีนี้เนี่ยจะใช้วิธีล้มทหารยังไงใช่ไหมโมเดลอย่างที่เสื้อแดงพูดกันในอดีตเนี่ย นะฮะเรื่องการยึดอำนาจไม่ว่าจะเป็นแบบสุรชัยเรื่องมวลชนลุกก็ดีเนี่ยหรือแบบชูพงษ์เรื่องทหารลุกยึดอำนาจก็ดีเนี่ยต่อให้ทำสำเร็จนะซึ่งไม่มีทางในความเห็นผมเนี่ยไม่มีทางทำสำเร็จในศตวรรษนี้นะแต่ต่อให้ทำสำเร็จเนี่ย ก็ไม่สามารถปกครองได้ครับ ในศตวรรษนี้เนี่ยระบอบรัฐสภาจะยืนยงอยู่ได้จริงๆเนี่ยมันต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าเป็น consent หรือฉันทามติ
ของมวลชน
ที่ได้รับการยอมรับร่วมกันว่าโอเคเป็นแบบนี้นะฮะเป็นวัฒนธรรมแบบนี้ที่คุณจะ ให้มีการเลือกตั้ง และให้อำนาจที่มาจากการเลือกตั้งในแบบอำนาจนำซึ่งจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยทั้งสองฝ่ายก็จะต้องเปลี่ยนแปลงทั้งคู่ และตรงนี้ที่เป็นประเด็นสำคัญที่ผมพูดมาตลอดว่าคนเสื้อแดงเนี่ยมีภาพฝันว่า อาศัยกำลังคนเสื้อแดงหรืออาศัยกำลังคนที่เชียร์ทักษิณเชียร์เพื่อไทยเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนระบบได้มันจะเปลี่ยนยังไงฮะถ้าคุณไม่สามารถสร้างการยอมรับในระดับ 8-90% ของประชากรได้ไม่สามารถสร้างการยอมรับในหมู่ชนชั้นกลางในเมืองได้และตรงนี้แหละที่ผมเสนอว่า คุณต้องหันมาดูว่าจริงๆแล้วมันมีจุดอ่อนอะไรบ้างในส่วนของเพื่อไทยเอง คือถ้าคุณซีเรียสที่จะสร้างระบบรัฐสภาแบบตะวันตกจริงๆนะ
ฮะ
ไม่ใช่เพียงแค่คิดอยากจะให้ทักษิณกลับมาเป็นอำนาจนำอย่างเดียวเฉยๆ
ครับ
ครับอ่ะ
ครับพี่
คือผมเห็นหลายคนผมขอต่อนิดนึงนะฮะ
เชิญพี่เชิญ
อาจารย์นิดนึงเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เห็นหลายคนเขียนในซีบอกว่าผมฝันผมอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนี้ผมแบบซีเรียสเลยนะฮะลองไปอ่านที่ผมเขียนดูนะ
ครับ
ผมไม่เคยบอกมันจะทำได้ง่ายๆแล้วผมตั้งคำถามยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆในประเด็นเรื่องนี้ในประเด็นเรื่อง ร่างรัฐธรรมนูญที่ประชามติเนี่ย
ครับ
เห็นได้ชัดเลยว่าถ้าไม่อาศัยกำลังประชาธิปัตย์เนี่ยมันคว่ำชัวร์ๆไม่ได้แน่ๆแต่ที่ผมอยากจะถามกลับและอยากจะพูดกลับอีกทีนะเวลาบอกว่าผมฝันอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ผมว่าคนเสื้อแดงต่างหากที่ฝันเรื่องทักษิณอยู่ เพราะว่าคนเสื้อแดงส่วนใหญ่มีเป้าจริงๆอยู่แค่ต้องการให้ทักษิณเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำใหม่นะซึ่ง ผมเนี่ยไม่ได้มาจากจุดนี้เลยผมมาจากจุดที่ว่าจะทำยังไงจะสร้างระบอบรัฐสภา
ครับ
ประชาธิปไตยแบบตะวันตกที่มันมั่นคงได้ ซึ่งไม่ใช่แบบสิงคโปร์แบบจีนแบบอะไรซึ่งในแง่นึงคุณทักษิณอาจจะนิยมหรือคนเสื้อแดงส่วนใหญ่นิยมด้วยซ้ำนะฮะเรื่องสิงคโปร์เรื่องอะไรเนี่ย
ครับ
ระบอบรัฐสภาแบบตะวันตกที่มันมั่นคงได้เนี่ย มันต้องมีฝ่ายค้านที่ตรวจสอบ มันต้องมีความเป็นไปได้ของการแข่งขันเลือกตั้งที่ฝ่ายหนึ่งอาจจะชนะและอีกฝ่ายหนึ่งมาชนะ มีความเป็นไปได้ของการตรวจสอบควบคุมได้ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยโมเดลของทักษิณเพื่อไทยในอดีตมีปัญหานี้มาโดยตลอด อย่างที่ผมบอกว่าพอคุมเสียงข้างมากในสภาล่างได้ก็ยังคุมเสียงข้างมากในสภาสูงด้วย และก่อนที่จะเกิดปรากฏการณ์ตุลาการภิวัตน์เนี่ยก็ยังสามารถคุมองค์กรอิสระบางส่วนได้ด้วยหรืออย่างน้อยเข้าไปก็เลย intimidate หรือไปข่มขู่หรือแบบไปกดดันเขาให้ไม่สามารถคุมได้ ไอ้นี่เป็นจุดอ่อนจริงๆการวิจารณ์ของฝ่ายเสื้อเหลืองต่อทักษิณเนี่ย แม้นั่น ประเด็นที่อยากเกษียณก็พูดเรื่องระบอบทักษิณเนี่ยซึ่งผมค้านมาตลอดตั้งแต่ต้นเนี่ย จะใช้คำนี้เนี่ย
ฮะ
แต่ตัวประเด็นเนื้อหาของการวิจารณ์หลายอย่างเนี่ยไม่ใช่ไม่มีประเด็นนะฮะมีประเด็นจริงๆรวมถึงประเด็นที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ที่สักครู่เนี่ยประเด็นที่ว่าถึงที่สุดแล้วการที่กลุ่มทุนอย่างคุณทักษิณเนี่ยเป็นรัฐบาลเองเนี่ย อันนี้มันเป็นการขัดต่อการสร้างระบอบประชาธิปไตยแบบตะวันตก โอเคฮะแค่นี้ครับ
โอเคครับครับ
ครับพี่ครับครับขอบคุณครับพี่ครับ
ไฟเย็นพบประชาชน